สวัสดีครับผู้โดยสารทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังโดยสารมากับขบวนรถเร็วที่ 135 กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี รถไฟขบวนกลางวันยอดนิยมที่หลายคนเลือกนั่งชมวิว เส้นทางรถไฟสายอีสานกันครับ อีกไม่นานเราก็จะผ่านหนึ่งในไฮไลท์ของเส้นทางนี้ อุโมงค์ผาเสด็จ อุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทยครับ อุโมงค์ผาเสด็จแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบา ชุมทางถนนจีระ ตั้งอยู่ระหว่างสถานีรถไฟมาบกระเบา กับสถานีรถไฟมวกเหล็กใหม่ บนแนวเส้นทางสายอีสานตอนล่าง จุดที่รถไฟของเรากำลังจะผ่านคือ บริเวณภูเขาสูงชันของอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต้องเจาะอุโมงค์เพื่อให้รถไฟวิ่งได้ราบเรียบและปลอดภัยครับ อุโมงค์ผาเสด็จมีความยาวกว่า 5,408 เมตร หรือประมาณ 5 กิโลเมตรเศษๆเป็นอุโมงค์รถไฟคู่แบบ 2 ท่อทางเดียว หมายความว่าขาขึ้นกับขาล่องแยกกันคนละท่อครับ แต่ละท่อกว้างประมาณ 7.5 เมตร สูงราว 8.5 เมตร เริ่มก่อสร้างเมื่อปี พศ 2561 ทีมวิศวกร ขุดทะลุอุโมงค์เชื่อมกันสำเร็จในวันที่ 15 มิถุนายน 2564 ก่อนจะก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ช่วงปลายปี 2565 และเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นี่เองครับ สำหรับขบวนรถเร็ว 135 ของเรา เมื่อวิ่งลอดอุโมงค์ยาวที่สุดจะใช้เวลาประมาณ 4-5 นาที ขึ้นอยู่กับความเร็วของขบวนในขณะนั้น ช่วงเวลานี้อยากให้ทุกท่านเตรียมกล้อง เตรียมสายตา เพราะประสบการณ์ลอดอุโมงค์ยาวที่สุดของประเทศแบบนี้ ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยๆครับ ถ้าอยากเห็นวิวในอุโมงค์ให้ชัดๆ ขอแนะนำให้นั่งฝั่งขวามือ หันหน้าไปทางหัวรถจักร หน้าต่างฝั่งขวาจะมองเห็นบรรยากาศในอุโมงค์ได้ดีที่สุด ทั้งไฟส่องทางและแสงจากปลายอุโมงค์ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นแนวเขา ชิดผนังไม่ค่อยเห็นอะไรครับ ระบบความปลอดภัยในอุโมงค์ก็ทันสมัยมาก มีช่องทางอพยพเชื่อมระหว่าง 2 ท่อทุก 500 เมตร พร้อมระบบระบายอากาศอัตโนมัติ กล้อง CCTV ระบบตรวจจับความร้อนและควัน โทรศัพท์ฉุกเฉิน ระบบ SCADA ตรวจควบคุมจากศูนย์กลาง และระบบวัดคุณภาพอากาศที่ทำงานตลอดเวลา เมื่อเราลอดผ่านอุโมงค์ออกมาอีกด้าน ท่านจะได้เห็นวิวภูเขาและธรรมชาติของมวกเหล็กที่สวยงามรอต้อนรับอยู่ด้านหน้าเลยครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากเห็นอุโมงค์ผาเสด็จชัดๆแบบนี้ ต้องนั่งขบวนกลางวันอย่างรถเร็วที่ 135 136 ขบวนรถด่วนที่ 7172 และขบวนธรรมดาที่ 233 234 เท่านั้น เพราะถ้าเป็นขบวนกลางคืนอาจได้เห็นแค่ความมืดกับเสียงหัวใจเต้นของตัวเองครับ ขอบคุณครับ